อ๋อ ตอนนี้ เซ็นทรัลเวสเกต กำลังมุ่งหน้าไปยัง จังหวัดนครปฐม จะไปนครปฐมแล้วไปไหนต่อเดี๋ยวติดตามกันด้วยครับ ตอนนี้รถโคตรติดเลย นี่แหละครับโอ้ไม่อยากเข้าในเมืองอย่างเงี้ยเราไม่ใช่คนเมืองเราอยากเป็นคนป่ามากกว่า ยาวๆไป รถอย่างเยอะครับผม ไม่รู้ว่าไปไหนกันมั่ง เมื่อกี้มีแสง ของฟ้า แป๊บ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 ด้วย นครชัยศรีกับ อ๋อไม่ใช่นี่หว่าจะพูดว่าศรีธนนชัยมันคนละเรื่องเนาะ <laughs> จะพูดไปเรื่อยนะ ก็ วันนี้ก็มุ่งหน้าไปยัง อะไรนะจังหวัดราชบุรีก็ไป พักก่อนคืนนึงครับเป็นการเดินทาง1 คืน 1 วันนะ เขามีแต่แบบ2 คืน 1 วัน เฮ้ย2 วัน 1 คืน ไอเรามันเวลาเท่านี้แต่อยากเที่ยวชอบเที่ยวก็ จัดไปละครับ กับ1 คืน 1 วันนะแล้วเราเริ่มตอนกลางคืนแล้วก็เลยต้อง เป็น1 คืน 1 วันก่อน ตอนนี้คอแห้งแล้วเดี๋ยวค่อยไปแวะ กินน้ำหาน้ำกินสักหน่อยดีกว่า ได้อุปกรณ์มาใหม่1 ชิ้น เป็น อะไรนะกล่องท้าย แล้วได้พิงมั้งไหม ได้พิงไหม
ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่
มันกระแทกใช่ไหม เด้งตามโชคหลัง ว่า ออกเดินทางกันต่อครับผม ทะเลดอง 20 บาท บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม ตอนนี้ผมก็อยู่ใน เขตราชบุรีแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดตามเวลาใน แมปก็อีกประมาณ 34 นาทีผมก็จะถึงยังที่พักแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศที่พักว่าเป็นยังไงครับ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ด้วยรถ มอเตอร์ไซค์นี่แหละ ถึงที่หมาย แต่ถ้าเกิดเป็นรถยนต์ก็อาจจะประมาณ 3 ชั่วโมงได้นะ 3 ชั่วโมงถึงประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้หรือเปล่า เพราะด้วยความที่ว่า มันเป็นช่วงเพราะว่าผมเดินทางมาในช่วงเย็นนะ มันจะเป็นช่วงที่คนค่อนข้างเดินทางกันเยอะพอสมควรในช่วงเย็น มันก็อาจจะรถหนาแน่นหน่อยโดยเฉพาะช่วง อะไรนะเซ็นทรัลเวสเกตตรงนั้นนะ ค่อนข้างรถค่อนข้างเยอะค่อนข้างแน่นเลยนะครับ เอาครับผม ลุยกันต่อ ใกล้ถึงที่หมายแล้วอีก 2 นาทีตาม Google Map ไปนะครับ ก็ใกล้ถึงทางเลี้ยวแล้ว อันนี้คืออะไร มะม่วงคู่สวนอีสาน คน เยอะแน่ดู คนเต็มเลยครับ แต่ไม่เป็นไร เลย <laughs> นี่แหละครับทางเข้า โซเชียลแคม เอ้ย โซเชียลแคมปิ้ง <laughs> โซเชียลแคมอะไร โอ้ น่าจะเป็นคันเดียวมั้งเนี่ยที่เอามอไซค์มาเนี่ย วะ ก็จะ ถึงที่หมายแล้ว ใช้เวลาเดินทางประมาณ ใช้เวลาเดินทางกี่นาที กี่ชั่วโมง ฮะ2 ชั่วโมงครึ่ง
โอ้ได้เลยครับเข้ามาเลย เอารถเข้ามานี่เลยครับพี่
โอเคครับ
ดึกเลยเนี่ยบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวอีกเดือนชั่วโมงเดียวเอง
เธอ มาดึงช่วย ดึงช่วยหน่อยดันข้างหน้าก็ได้ถอยหลังไม่ไปมันหนัก ไม่ไปดันข้างหน้านะ <laughs> โอ้โห
วางขาตั้งนะ
โอเค
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
โอเคครับรถมอไซค์จอดข้างใน
เข้าเลย
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศสำหรับที่พักนะครับ
โดนนั่งกินพายุเนี่ย
โอ้โห
มันโดนเต็มๆอ่ะ
ไป ประมาณ140 คน
มาพอลงฟิลิปปินส์ตายเสร็จมาลงเวียดนามเสร็จเอาห่างมาลาวเนี่ย
อืม
มาไทยแล้วเนี่ย
อืม
ดูฝนงงเลยดูหนาวมีพายุได้ไงงงเลย
อืม โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าที่พักก่อน
โอเคพี่หนักแล้วผมพี่ถือเปล่า
ให้แล้วผมถือคนเดียวได้อยู่ครับโอเค
ได้อยู่นะ
ได้ครับ
โอเคพี่ไม่กินหมูทะก่อนเหรอ
ก็เดี๋ยวออกมากินครับผม
อย่าไปแค่ถึงเรื่องราวในครั้งก่อน อย่ามัวนอนเศร้าโศกสัน ช้ำใจ
บรรยากาศครับผม
คิดใครควรมันคุ้มกัน หรือเปล่า
เดี๋ยวกลับมารับชมกับบรรยากาศ ตอนนี้ขอ ไปเข้าที่พักก่อน อันนี้คือ
ตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องพักแล้วนะครับ ก็ได้ถอด เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายออกสักหน่อยครับ หลังจากที่เดินทางกันมาเหนื่อยๆ เดี๋ยวก็ต้องรีบไปกินหมูกระทะกัน เพราะว่ามีเวลาถึงแค่3 ทุ่มเองครับ ก็ผมมาถึงก็2 ทุ่มแล้วอะ ก็นี่เป็นที่พักนะครับ ก็มีที่นอน มีแอร์1ตัว มีพัดลมนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายสำหรับที่พักแห่งนี้ แต่ที่เด็ดก็คงจะเป็น การได้กินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะกับบรรยากาศมีดนตรีสด แล้วก็บุฟเฟ่ต์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ถึง4 ทุ่ม ก็เห็นรีวิวมาพอสมควรนะครับกับที่นี่ก็ พอดีได้มีโอกาสได้เดินทางมายังจังหวัดราชบุรีก็เลยอยากลองแวะมาพักที่นี่ดูครับ ก็เดี๋ยวพาไปรับชมกับบรรยากาศ
มืดแล้วครับแล้วตอนนี้ก็
การดื่มกินที่นี่นะครับว่าเป็นอย่างไร
มาถึงเกือบ2 ทุ่มแล้วต้องไปรีบกินหมูกระทะก่อน
เผื่อใครอยากสนใจมาที่นี่ก็ลองดูรีวิวได้นะครับว่า
เพราะว่ามีเวลาแค่ ไม่กี่นาทีแล้ว
โอเคเปล่า
ครบ
เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศตรงนี้กันครับผม ตามไปกันเลย
ค่อย
คุณลูกค้าขึ้นมาร้องเพลงได้นะครับ
ตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าแล้วครับ คือดนตรีก็ไม่ได้จะฟังอะไรแล้วครับ ตอนนี้คือหิวมาก เดินทางมาก็คือยังไม่ได้กินอะไรรองท้องมากันเลยครับ ก็เลิกงานมาก็รีบเดินทางมาที่นี่เลยครับ ก็ไม่รอช้าก็จัดมาทั้งเครื่องดื่มทั้งหมูกระทะ พร้อมลุยเต็มที่แล้วครับ เดี๋ยวกินให้อิ่มก่อน แล้วก็ฟังเพลงฟังบรรยากาศไปพร้อมเลยนะครับ ก็คือบรรยากาศโดยรวมคือแบบดีมากครับ พนักงานดูแลดีมาก และอาหารการกินค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดใครได้ลองมากินที่นี่โอ้อาจจะติดใจเลยครับ ไปดูอาหารเครื่องดื่มกัน เพียบเลยครับผม มีให้เลือกเยอะนะ มีส้มตำมีอะไรให้ตำด้วย พวกหมูอะไรก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็อยาก กินอะไรก็เลือกตักเอานะครับ แต่ก็ตักเอาที่พอประมาณนะครับ มันเป็นบุฟเฟ่ต์ก็จริง แต่ถ้าเกิดกินไม่หมดเขาก็ปรับนะครับ
ไปย่างกุ้งครับผม
แต่ยังฉันรู้ตัวเองดีไม่มีวัน อย่าฝันให้มันกันไม่มีทาง
แล้ว
แต่หัวใจมันยัง ไม่ยอม
ไปเริ่มย่างครับผม ย่างกุ้งฟังเพลง
ก็มันรัก ถึงแม้จะมีเพียงแค่หัวใจ ถึงแม้จะมีใครเขาทุ่มเท ให้เธอ
ตอนนี้คือเหมือนแบบว่าได้
มากกว่า
feel แบบไปปาร์ตี้แบบไปร้านนั่ง chill เลยครับ
คำว่ารักจากคนนี้
บรรยากาศดีมาก
คนอย่างฉันนั้นก็ดีแต่รักเธอ
อ๋อก็ได้ครับ
จะได้เธอคิดว่าฉันยังไม่ดี
มีพนักงานย่างให้ด้วยครับผม
ไม่สมศักดิ์ศรี ชีวิตเธอ
วันธรรมดาคนเยอะไหมครับ
ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ
ไม่ค่อยมีใช่ไหม มาเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ที่เธอฝัน
อะไรครับ ได้
แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เธอ
โต๊ะ
ต้องการคือหัวใจ ก็กลับมาหาคนที่รักเธอเกินใคร
มีเขามาย่างให้เดี๋ยวเขามาให้
คนอย่างฉัน
กิน
ก็ต้องการคือหัวใจ เกิดกลับมาหาคนที่รักเธอเกินไป
แต่น้ำจิ้มนี่อร่อยอยู่นะ
คนอย่างฉัน
ใช่ใช่ น้ำจิ้มแซ่บอยู่ กุ้งตัวใหญ่มากครับกุ้ง
จากใครก็ทางมัน จบไปแล้ว
จบจริงหรือเปล่า
ขอร้องให้เธอเลย ไม่เหลืออะไรเลยจะได้ไหม
น้ำจิ้มเด็ดอยู่นะน้ำจิ้ม แซ่บหลาย
ไม่ต้องรัก เพราะฉันไม่มีใจ ฉันไม่มีอะไรที่เธอถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจ เกิดกลับมาหาคนที่รักเธอเกินไป คนอย่างฉัน เกิดกลับมาหาคนที่รักเดียวใจเดียว อย่างฉัน ขอบคุณครับ ที่ชอบเขาแต่อย่าไปยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ
ย้ายมาข้างในแล้ว คนกำลังหลั่งเข้ามา ฝนลงเม็ดครับ ก็เลยต้องย้ายที่
รักษาฉันเศร้าคนเดียวได้แต่ร้องขอเธอช่วยเห็นใจ
ย้ายก็มานั่งข้างใน
อยากไล่เขาไปไกลๆเธอคงมองใจฉันดีกว่านี้ แค่เพียงเห็นเธอเคียงกันจนให้ฉันนั้นตาแทบหล่นปลี เธอลงเขาแล้ว
ก็หมดลงไปแล้วนะครับสำหรับช่วงเวลาในการดื่มกินในค่ำคืนนี้ แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่ม ที่ยังคลั่งไคล้และหลงใหล ในช่วงเวลาแบบนี้ก็ยังมีนั่งคุยกันต่อ แต่ส่วนผมนั้น ก็ได้กลับมายังที่พัก แต่ก็มีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาด้วยสักหน่อยนึง เพื่อมานั่งซึมซับบรรยากาศในช่วงเวลาตรงนี้ และก็มีนั่งคิดแพลนในหัวนะครับว่าพรุ่งนี้จะไปเที่ยวที่ไหนต่อ แต่ก็นั่นแหละครับ เอาไว้เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ เพราะเราเองก็คงใช้ชีวิตได้วันต่อวัน อาจจะแค่แผนในอนาคตได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า นั่นก็คงจะเป็นแผนที่อยู่ในหัว แต่สำหรับค่ำคืนนี้ ได้เวลาเข้านอนแล้วครับ เจอกันวันพรุ่งนี้
โอเคมีเมนูไข่กระทะ โอเคมีกระทะนะครับ อันนี้ก็ เมนูอ๋อไข่กระทะ นี่ก้อนเนย เอามาทำตรงนี้ก็ได้โอเค
ต้องแกะก่อนไหมเนย
เปลี่ยนเลย
เขาบอกว่าละลายเนยด้วยไฟอ่อน
เปิดแก๊สก่อน หมุนไปให้สุดเลยเออ
ด้วยไฟอ่อน อ่อนพอไหม
พอแล้วเนยลงเลย
นี่เหรอ
ใช่แล้ว
ก้อนเดียวนะ
หรือนั่นแหละ
สำหรับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาให้สำหรับเราทำอาหารเช้ากินกันนะครับ ก็มีหลากหลายเมนูนะครับ ก็จะมีทั้งเป็นไข่กระทะ
อันนั้นปิดฝา ใช่
ขนมปังปิ้ง ก๋วยเตี๋ยว ข้าวต้ม นะครับ ก็มีประมาณนี้ ตอนเช้าเองก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ส่วนเครื่องดื่มน้ำอัดลมอะไรพวกนี้ก็สามารถกินได้ตลอดทั้งคืนเลยนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์ยาวๆเลย
เครื่องเหมือนเครื่องนี้เลย โอ้นี่อุปกรณ์เสริมครับ
ก็ นี่เป็นเครื่องที่เอาไว้ใส่กับไข่กระทะครับผม ก็
เลย
กินกันให้เต็มที่ครับ เตรียมตัวก่อนออกเดินทางเที่ยวต่อ สำหรับวันนี้จะไปเที่ยวที่ไหน ก็เดี๋ยวฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ว่า จะไปเที่ยวราชบุรีนี้มีที่ไหนเด็ดๆ ก็เดี๋ยวจะพาไปรับชมนะครับ สำหรับตอนนี้ก็หาอะไรรองท้องกันก่อน เดี๋ยวไปทำไข่กระทะกินกันครับผม
อันนี้เป็นไข่กระทะฝีมือ ผมทำเองครั้งแรกครับผม นี่กับซดน้ำซุป อันนี้ของผม อันนี้ของเขาอันนี้ไข่หนึ่งฟองอันนี้ไข่สองฟอง
ว้าว
<laughs>
ฝนจะตกไหมเนาะเมฆครึ้มๆ
อองจุย อองจุยจุกครู